เราก็พบกับ อี พี ที่สองแล้วสำหรับสำหรับการจัดแสดงโชว์รถรถไฟนะ ไปกันต่อเลย ข้างหน้าเราก็จะคือรถขอสอ เฮ้ยไม่ใช่สิบขส ไม่ใช่บขสที่เป็นรถที่บขสรถเมล์นะบขสคือรถ คือนี่โบกี้ข้างสูงนะไม่ใช่รถเมล์ อันต่อไปก็จะคือ บจสสีแดง รุ่นสีเก่านะครับ แล้วก็จะมีบตยบตยอยู่ตรงนี้บตยบตยแล้วก็จะมีตยตรงนี้ รถตยนั่นแหละ รถตู้ใหญ่ มีนี่ครับบน ไอ้นี่ครับบทบนทสีฟ้านะครับ สีเก่าเหมือนกันแล้วก็สุดท้าย คือรถขอสอนะครับ จบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย